สวัสดีค่ะนี่เราอยู่กันที่สนามชนโคบ้านปากพลนะคะ วันนี้จะพามาดูความสดความพร้อมความสมบูรณ์ของวัว ที่จะทำการชนในวันที่ 13 กันยายนนี้นะคะ สวัสดีค่ะพี่มาจากสหายวัวชนนะคะ น้องชื่ออะไรคะแนะนำตัวนิดนึง
ลิฟต์ครับ
ค่ะ มาจากใครนะคะน้อง
บ้านควนเราตรงอ่ะ
บ้านขวนเสาทองนะคะวัวชื่ออะไรคะน้องตัวนี้
โอ้นี่ไล่เตียวดิจับลายจัน
ค่ะ โคนินลายเทวริศสับราชันนะคะ อายุกี่ปีล่ะคะน้องตัวนี้
5 ปี
ประมาณ5 ปีนะคะวัวเป็นทายาทของตัวไหนน้องพอทราบไหมคะ
ไม่อะ
ไม่ทราบนะคะ ตัวนี้ชนมากี่ครั้งแล้วคะน้อง
ไม่อะ
วัวไม่เลยนะคะวัวไม่แก่กล้องหล่อแจ้งเกิดที่สนามปากพลนี้เลยนะคะล่าสุดนี้น้องว่างมากี่นาทีได้คะ
20 นาที
ประมาณ20 นาทีนะคะ วัวทุกขูนี่กินยากินน้ำได้ดีไหมคะน้อง
กินยาดีอ่ะน้ำทุกบอล
น้ำตรงป้อนทำหน่อยสักหน่อยนะค่ะ เดินวัวมันกี่โลได้คะน้อง
เดินไปเดียวบอล
ไปเที่ยวบ้านแล้วก็กลับนะคะ พอเบาแล้วนะตอนนี้ใกล้จะถึงวันชนแล้วนะคะ ตัวนี้ทางชนเขาเป็นแบบไหนอะคะ
รุ่นอย่างเดียว
รุ่นอย่างเดียวไม่เกี่ยวใครนะคะวัวทุกคู ความเป็นอยู่ที่นี้ เป็นยังไงบ้างคะน้องสะดวกสบายดีไหมคะ
สบายดีอ่ะ
ที่ของนี้สะดวกสบายดีนะคะรอบนี้น้องชัยเดิมพันครั้งเท่าไหร่อะคะ
กลางกล้ามดิบอ่ะ
ครั้ง30นะคะรอบนี้มีความมั่นใจแค่ไหนคะน้อง
เต็มร้อยอ่ะ
เต็มร้อยนะคะ แล้วตอนนี้ร่างกายของน้องวัวเข้ามีความพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์ละคะในสายตา
90%เลย
ตอนนี้ 90% เลยนะวันชนก็พร้อมปะทะพร้อมแทงนะคะค่ะให้น้องฝากถึง FC หรือผู้ติดตามได้เลยค่ะน้อง
กวาก อยากกวาก ตามกันครับ
ค่ะช่วยชมช่วยเชียร์เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยนะคะ โคนินไลเทวริศสับราชันนะคะทำการชนที่สนามชนโคบ้านปากพลในวันที่ 13 กันยาเป็นคู่ที่ 5 ของรายการนะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีมีชัยพาเบียรับขายค่ะ สวัสดีค่ะนี่เราอยู่กันที่สนามชนโคบ้านปากพลนะคะ วันนี้จะพามาดูความสดความพร้อมความสมบูรณ์ของวัวที่จะทำการชนในวันที่ 13 กันยายนนี้นะคะ สวัสดีค่ะพี่มาจากสายวัวชนนะคะน้องชื่ออะไรกันค่ะแนะนำตัวกันนิดนึงค่ะ
ชื่อบ้านครับ
ค่ะ ตัวเล็กชื่ออะไรลูก ค่ะ มาจากใครไหนกันคะ
ไก่โบไม่ตุกไม่ร้อนครับ
ไข่โคไม่ถูกไม่ร้อนนะคะวัวเชื้อได้ค่ะน้องตัวนี้
ชื่อโคลาลูกีไอมาโจ
ค่ะโคไลลูกเกตหรือว่าหมาโชนะคะว่าอายุกี่ปีแล้วคะน้อง
7-8 ปีแล้ว
ประมาณ 7-8 ปีนะคะเป็นทายาทของตัวไหนพอสามไหมคะ
ตายาไอ้ไล่กัดดิก
ทายาทลายคลาสสิกนะคะ ตัวนี้ชนมากี่ครั้งแล้วคะน้อง
จน ตามกลางก็ต้นกลางหน้าต้องกลาง
นะ2 ครั้งนะคะค่ะล่าสุดนี้ชนะที่ไหนมาคะ
ปากพูดนะ
ปากพลนี้นะคะ น้องเดินวัววันกิโลได้คะน้อง
วัน ถึงโล
ครึ่งโลตัวนี้ทางชนเขาเป็นแบบไหนคะ
ตดติมหน้าครับ
ค่ะ วัวทุกขูนี่กินยากินน้ำได้ดีไหมคะน้อง
กินยากินน้ำดี
กินดีนะคะไม่เหลือกยานะคะไม่ทำหนุ่ยนะค่ะความเป็นอยู่ที่นี้เป็นยังไงบ้างคะตัวนี้เป็นคอกเองเลยใช่ไหมคะอยู่บ้านเองเลยนะ สะดวกสบายดีนะคะตรงนี้นะค่ะรอบเทียบถึงนี้น้องชัยเดิมพันครั้งเท่าไหร่อะคะ
กลาง สามเท
ครั้ง300,000นะคะรอบนี้น้องมีความมั่นใจแค่ไหนคะน้อง
100%ครับ
เต็มร้อยนะคะตอนนี้สภาพร่างกายของน้องวัวเข้าในสายตาของน้องนี่มีความพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์ละคะ
100%ครับ
เต็มร้อยพร้อมปะทะพร้อมแทงแล้วนะคะให้น้องฟักถึง FC และผู้ติดตามได้เลยค่ะน้อง
ฝาก FC มาเชียร์กันนะครับ
ค่ะช่วยชมช่วยเชียร์เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยนะคะโคไลลุกเกตลัวมาโชนะคะทำการชนที่สนามชนโคบ้านปากพลในวันที่ 13 เป็นคู่ที่ 5 ของรายการนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีมีชัยพาเบียรับขายค่ะ